สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Alisa Magician Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับ ชาวธาตุน้ำนะคะ ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎมีนพิจิกนะ ประจำปักแรกเดือนพฤษภาคมนะคะ 1-15 พฤษภาคม 2564 นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนที่มีคู่กรณีนะคะ การดูในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปนะคะ general reading อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะคะ เอาละค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่านะ ขอไพ่พลังงานดวงความรักความสัมพันธ์สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่กรณีชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำคือผู้ที่เกิดลัคนาราศีกรกฎ มีน แล้วก็พิจิกนะคะ ขอไพ่พลังงานดวงความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำด้วยค่ะ ปักแรกเดือนพฤษภาคม 1-15 พฤษภาคม 2564 นะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย คุณเป็นยังไงบ้างคะ ใบแรกมาเป็น The Standing Stone The High Priestess Two of Wands Eight of Wands and The Green Man เอาละค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ พลังงานตัวตนของคุณนะเป็น The Standing Stone นะคะ เหมือนกับว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวธาตุน้ำเองนะคะ ค่อนข้างที่จะ มีความที่จะอยากได้ ความเท่าเทียมนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะจะเป็นในเรื่องที่ว่าคุณเองค่ะต้องการที่อยากที่จะได้รับความเท่าเทียมกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ นะคะ อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ คุณเองน่ะ ค้นพบนะคะว่าตัวของคุณเองแล้วนะคะจริงๆก็ อยากนะคะที่จะ ปลดปล่อยตัวเองนะคะให้เป็นอิสระอย่างนี้ก็ได้นะคะในบางคนเองนะคะชาวธาตุน้ำชาวธาตุน้ำบางคนเองนะคะอาจจะมีพลังงานหรือความรู้สึกที่ค่อนข้างที่อยากที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่หรือหาประสบการณ์ชีวิตใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ ตัดสินใจที่บางคนเองนะคะตัดสินใจที่ เลือกที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะหรือออกไปเรียนรู้ ชีวิต กับสังคมกับเพื่อนฝูงนะคะหรือแม้กระทั่งการเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะได้ พูดคุยนะคะกับ คนอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยนะเป็นพลังงานของ The Green Man นะคะ คือ อยากรักสนุกอะไรประมาณนี้นะคะอยากที่จะไปท่องเที่ยวเปิดประสบการณ์นะแล้วก็หาประสบการณ์ให้กับชีวิตอะค่ะ มองอีกกรณีหนึ่งนะคะเป็นพลังงานของคนที่ อาจจะไปเจอความรักความสัมพันธ์นะคะที่มันไม่สามารถบอกกับใครได้นะ The High Priestess นะคะบางคนเองเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ต้องกลบซ่อนหรือต้องเก็บซ่อนนะคะหรือว่าไม่สามารถบอกกับใครได้ยังไม่มีสถานะหรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยังคงต้องรอนะคะรอคอยคำตอบรอคอยใครสักคนนะคะรอคอยความมั่นใจรอคอยเวลารอคอยให้สถานะมันได้ปรับได้เปลี่ยนรอคอยให้การ พัฒนาความสัมพันธ์มันดีขึ้นมันไปอีกหนึ่งสเต็ปนะคะแต่มันยังคงไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางคู่บางคนเองนะคะมีการถอยห่างออกมาจากความรักความสัมพันธ์แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หมอมีความรู้สึกนะคะว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อะค่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ บางคู่นะคะคุยกันเงียบๆไม่ได้เปิดเผยไม่ได้ให้ใครรับรู้นะคะ แต่อีกบางคู่นะคะก็เป็น ความรักที่รู้กันแค่เราสองคนเป็นรัก ลับๆนะคะ Secret Love นะคะ บางคู่บางคนเองนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่อยากที่จะบอกให้ใครรับรู้อยากพูดอยากคุยอยากศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะยังไม่มีสถานะให้ แก่กันและกันอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เหมือนกับว่าในช่วงนี้นะคะในปักนี้มันเป็นพลังงานของ The Standing Stone อย่างที่บอกนะคะ ต้องการความยุติธรรมความชัดเจนความเท่าเทียมในความรักความสัมพันธ์แล้วอะไรประมาณนี้นะคะตอนนี้คืออยากที่จะรับคำตอบอยากที่จะ ให้ ตัวเองอะค่ะ ได้ รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมนะคะ คุณเองอาจจะมีการรอคอย คำตอบหรือ ความสัมพันธ์ที่จะให้มันเดินต่อหน้าเดินหน้าไปอย่างเงี้ยค่ะมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่ทีเนี้ยมันอาจจะยังไม่ได้นะคะมันอาจจะยังเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันมีใครสักคนหนึ่งน่ะที่ยังอยากที่จะ เนี่ย มีอิสระอยู่นะคะ ยังไม่อยากมีพันธะภาระผูกพันประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของ คุณนะคะกับคู่ของคุณนะก็อาจจะนิ่งๆไปนะ แต่นะคะ มันเป็นความนิ่งที่ยังไม่ได้ห่างหายกันออกไปไหนนะคะ มันยังมี8ไม้เท้านะคะ Eight of Wands คือยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะคะยังมีการพูดมีการคุยกันอยู่นะคะ เหมือนเดิมนะคะยังมีการพูดมีการส่งข้อความมามีการคุยกันอยู่นะคะเป็นระยะระยะนะคะยังไม่ได้ห่างหายกันออกไปไหนนะ บางคู่เป็นช่วงระยะเวลานะคะที่ พูดคุยเคลียร์กันอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ ถึงสถานะหรือ ความชัดเจนที่ว่าจะไปต่อกันยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ อ่ะเรามาดูพลังงานในฝั่งคนคนนั้นของชาวธาตุน้ำกันดีกว่าว่าเขาคนนั้นคิดยังไงอยู่คะตอนนี้ คนหนึ่งต้องการคำตอบส่วนอีกคนหนึ่งต้องการ ใช้ชีวิตของตัวเองอยู่อะค่ะ มา เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานในฝั่งของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย King of Artemis ชัดเจนนะคะ ซื่อตรง ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองนะ ในฝั่งของเขานะคะเป็นพลังงานของ King of Artemis, Five of Pentacles, Page of Chalices, Two of Pentacles and Six of Artemis หมอมีความรู้สึกนะคะว่าเขาเองอะถามว่าเขามีความรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งของเขาไหมคนคนนั้นนะเขามีนะคะเขามีพลังงานของเด็กถือ ถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยที่ยังมีความ อ่อนไหวในด้านของความรู้สึกมากพอสมควรนะคะ แต่ไม่ได้แสดงออกนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขายังมีความไม่มั่นใจนะคะ เขายังมีความลังเลอยู่นะคะ เขายังมีความไม่มั่นใจ ยังมีความลังเล ยังไม่สามารถตอบคำถามของตัวเองได้อย่างนี้ค่ะ หรือว่ายังไม่สามารถให้คำตอบกับใคร สักคนหนึ่งได้ที่มาถามหาคำตอบจากเขาอะอะไรประมาณนี้เนี่ย คนนั้นของคุณเองนะคะเขาเองอาจจะมีการลงทุนกับความรักความสัมพันธ์มากมายจนเขาเองก็รู้สึก เฟลนะคะ บางคนเองนะคะคนคนนั้นของคุณน่ะ ก็ ทุ่มเทนะคะมีการทุ่มเทให้ความรักให้เวลาให้ความรู้สึกให้เงินให้ทองให้ทุกๆสิ่งทุกอย่างค่ะเท่าที่เขาสามารถที่จะทำได้แต่ว่ามันไม่ได้กลับไปเป็น มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิดอ่ะ ในการที่เขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะผลตอบรับมานะมันไม่เท่ากันนะคะบางคนเองหมดเนื้อหมดตัวนะคะคนนั้นของคุณอ่ะเขาให้ไปจนหมดแล้วเนี่ยค่ะเขาเองก็มองว่าให้ไปหมดแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะก็เลยเลือกที่จะ ขอถอยออกมาพักเบรกก่อนนะคะ Six of Atoms ถอยออกมาเพื่อพักเบรกกับความรักความสัมพันธ์ก่อนนะหมอมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้เขาเองนะคะเลือกที่จะเก็บความรู้สึกไว้ภายในจิตใจนะคะความรู้สึกที่มันมีมากนะคะมันมีมากมันยังมีความรู้สึกเยอะอยู่พอสมควรนะในใจของเขาในจิตใจของเขาความรู้สึกรักความรู้สึกชอบหรือความรู้สึกมุ่งมั่นปรารถนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับคนคนนั้นของเขาอะ แต่ตอนนี้เขาเป็นพลังงานของ King of Atoms นะคะคือคนที่ ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองแล้วอยู่เลือกที่จะอยู่กับเหตุและผลนะคะเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบันนะคะเลือกที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดหรือสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะเลือกที่จะแสดงออกอย่างตรงไปตรงมากับ ความคิดและจิตใจของตัวเองนะคะไม่ต้อง ปิดบังหรือซ่อนอะไรไว้แล้วในใจอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพลังงานของการบางคนเองนะคะคนนั้นของคุณตอนนี้มีการใช้คำพูดนะคะที่ค่อนข้างตรงนะคะชัดเจนตรงประเด็นนะคะบางคนเองอาจจะเป็นคนพูดจาโผงผางเลยก็ได้เนาะ ในช่วงระยะเวลานี้น่ะ ตัวของเขาเองนะคะก็ เป็นคนที่คนอื่นค่อนข้าง เกรงขามอ่ะเป็นคนน่าเกรงขามนะคะคนอื่นก็ให้ความเคารพนะ ประมาณนั้นนะคะ คนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนะคะ หรือลัคนาราศีกุมนะคะ หรือ ลัคนา ราศีธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ เหรียญนะ ชาวธาตุดินนะคะ กันพฤษภมังกร และก็มีเกณฑ์ว่าเขาจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณด้วยนะคะ เป็นเด็กถือถ้วยนะ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณ หากไม่ได้เป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ เขาเองมีพลังงานของเด็กถือถ้วยนะคะ เป็นคนที่แต่งตัวทันสมัย เป็นคนมีฟอร์ม เป็นคนมีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ แต่งตัวดูดีนะคะ มีสไตล์เป็นของตัวเอง keep look นะคะ แล้วก็ ลึกลับซับซ้อนอะ <laughs> คนลึกลับซับซ้อนอะ บางทีเข้าถึงยากอะ อ่ะ มาค่ะ เรามาส่องความรู้สึกคุณกันนะคะ ว่าตอนนี้คุณรู้สึกไงเอ่ย ชาวธาตุน้ำคะ The Crone Ace of Pentacles Harvest Knight of Artemis Seven of Pentacles ในฝั่งของคุณเองนะคะ ชาวธาตุน้ำคะ คุณเองอ่ะ ค่อนข้างที่จะมีความกล้าหาญแล้วแหละเนาะ ตอนนี้เหมือน มีความกล้าที่ตัดสินใจ มีความกล้าที่แสดงจุดยืนของตัวเองนะคะ มีความกล้าหาญกับสถานการณ์หรือคำพูดหรือการกระทำกับของตัวเองแล้วนะคะ ในปักนี้นะ บางคนเองนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากที่จะพูดจะคุยจะเคลียร์นะคะ อยากที่จะเรียกร้องความเป็นธรรม อยากที่จะเรียกร้องสิทธิหรือความสัมพันธ์ที่ตัวเองคาดหวังไว้ อยากที่จะเรียกร้องสิ่งที่ตัวเองคาดหวัง อยากที่จะเรียกร้อง การกู้คืนความรู้สึกของตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะคะ หมอมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ อยากที่จะเรียกร้องความเป็นธรรม <laughs> ให้กับความรู้สึกของตัวเองอ่ะ บางคนอาจจะทุ่มเทไปมากนะคะ ทุ่มเทไปมากด้วยเหมือนกันนะคะ มีการเข้าไปพูดไปคุยไปเคลียร์นะคะ เคลียร์ใจนะคะ บางคนเองใช้คำพูดที่ ตรงๆก็ได้ <laughs> ตรงๆแรงๆนะคะ สาดออกไปนะคะ ซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้คนคนนั้นของคุณนะคะ รู้สึกไม่สบายใจไปกระทบกระเทือนจิตใจของเขานะคะ ทำให้เขาเสียความรู้สึกได้นะคะ อัศวินดาบ คุณเองอะตอนนี้คือยืนมองความรักความสัมพันธ์ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณคิดพิจารณานะคะว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะอะไรประมาณนั้นนะคะมันก็เลยทำให้ เป็นจุดที่คุณตัดสินใจเลือกที่จะเข้มแข็งนะคะแล้วก็ ไปพูดไปคุยนะคะ ขอพูดขอคุยขอเคลียร์ขอความชัดเจนขอ ความคิดเห็นนะคะถึงความเป็นไปของความสัมพันธ์นะคะว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนน่ะมองความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้สิ่งที่คุณคิดนะคะคุณมองว่าคุณอยากเริ่มต้นนะคะความรักความสัมพันธ์ที่มันยั่งยืนน่ะ ที่มันแบบ เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นะคะเหมือนหนึ่งเหรียญน่ะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันมีในเรื่องของ material มีในเรื่องของปัจจัยภายนอกนะคะ ทรัพย์สินเงินทองอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะคุณอยากให้มันมีความอุดมสมบูรณ์แบบนั้นนะคะ เป็นฤดูกาลใหม่และเป็นคนคนใหม่แล้วนะคะเป็นช่วงเวลาที่ คุณเองมองว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะที่จะเป็นการเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลเป็นการเปลี่ยนถ่ายตัวเองนะคะ transformation เป็นการเปลี่ยนตัวเองขึ้นมานะคะเพื่อที่จะ up นะคะ up level ความสัมพันธ์แล้วอะไรประมาณนี้ไม่อยากให้มันเป็นไปเหมือนเดิมค่ะไม่อยากให้มันนิ่งไม่อยากให้มันไปเรื่อยๆนะคะ อยากที่จะให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะประมาณนั้นน่ะ อ่ะ เรามาดูพลังงาน outcome กันดีกว่านะคะว่าปักนี้นะคะชาวธาตุน้ำจะเป็นยังไงเอ่ย Six of Chalices Three of Pentacles นะคะ Six of Wands Queen of Wands Ten of Pentacles พลังงาน outcome ของชาวธาตุน้ำนะคะปักนี้ มันมี6ถ้วยนะคะคือคนเก่าๆนะคะคนเก่าเพื่อนเก่าเพื่อนร่วมงานเก่าคนคุยเก่าแฟนเก่านะคะกลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์ใจกันอย่างนี้ได้นะคะ มันจะมีการพูดการคุยนะคะหากบางคู่นะ มีคนเข้ามาแทรกด้วยอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะจะได้กลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์กันนะคะหากไม่เป็นเช่นนั้นแล้วนะคะหากไม่ได้มีใครเข้ามาแทรกในความรักความสัมพันธ์นะคะ พลังงาน outcome ก็คือจะได้มีการพูดคุยนะคะมีการ แสดงจุดยืนของตัวเองนะหากมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดอะคุณเองอะหมอมีความรู้สึกนะคะว่า คุณอาจจะเลือกเดินออกมาก็ได้น่ะ หากมันไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ จากสิ่งที่คุณต้องการ หาก ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อะค่ะ มันไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณคิดว่ามันยุติธรรมกับคุณอะคุณเองอาจจะเลือกเดินออกมาแล้วนะคะเนี่ย6ไม้เท้านะคะ เลือกออกมาโฟกัสกับการทำงานของตัวเองนะคะ โฟกัสกับชีวิตของตัวเอง ชีวิตส่วนตัวของตัวเองแล้วอย่างเงี้ยค่ะ หากบางคู่บางคนนะที่คบกันแล้วมันเป็นความรักเรา 2-3 คนอย่างเงี้ย คุณเองอาจจะเลือกกลับนะคะ ไป หาครอบครัวของตัวเองน่ะ หาคนของตัวเองนะคะ แต่หากไม่ได้เป็นความรักเรา 2-3 คนนะคะ คุณเองอาจจะเลือกเดินกลับไปอยู่กับ พ่อแม่พี่น้องนะคะ พ่อแม่พี่น้องครอบครัว นะคะ ของตัวเองนะคะ กลับไปอยู่บ้านตัวเองเลยวันนี้นะคะ เนี่ย หมอมองว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่ คุณกลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่ไม่อยากให้ความรักความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ไปต่ออย่างเงี้ยค่ะ มันไม่อยากให้มันเป็นไปเรื่อยๆแล้ว ถึงเวลาที่ต้องแสดงจุดยืนของตัวเองนะคะ ลุกขึ้นมาเพื่อ ต่อสู้นะคะ มีความกล้าหาญ กล้าที่จะตัดสินใจแล้วนะคะ มันเป็นแบบนั้นนะคะ ปักเนี้ย หากมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิด หากมันไม่แฟร์กับคุณนะคะ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง หากมันไม่ได้ยุติธรรมกับคุณนะคะ คุณเองก็คงจะตัดสินใจที่จะ move on อะหมอมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เพื่อไปโฟกัสกับ ตัวเองแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ เพราะคุณเองอยากที่จะได้ ความหวังครั้งใหม่ อยากให้ความรักมันเป็นความหวังครั้งใหม่ที่มันมั่นคง มันยั่งยืน มันเป็นจริง มันจับต้องได้นะคะ แล้วก็ต่อยอดได้ไปถึงอนาคตอะค่ะ ที่สามารถที่จะกลายเป็นครอบครัวกันได้ กลายเป็นแฟนกันได้ กลายเป็นครอบครัวกันได้ กลายเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันในอนาคตได้นะคะ มันเป็นอย่างนั้นนะคะ พลังงานเอาคำอะ โอเค เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า Oracle อยากที่จะแนะนำอะไรนะคะ Oracle ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ Release Control Purification activates vibrant life force and you can exactly where you need to be. Okay.
Oracle นะคะอยากที่จะ บอกนะคะว่า relax นะคะ พยายาม ไม่ต้องไปควบคุม control อะไรนะคะ ไม่ต้องไปพยายาม เป็นในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เป็นนะคะ ไม่ต้องไปพยายามทำในสิ่งตัวเองไม่ได้อยากทำนะคะ ปรับตัวมากจนกระทั่งสูญเสียความเป็นตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ Oracle ไม่อยากแนะนำอย่างนั้นเนาะ พยายามปลดปล่อยมันนะคะ อะไรที่ควบคุมไม่ได้ปล่อยได้ก็ปล่อยไปประมาณนั้นนะคะทำจิตใจทำ พลังงานชีวิตของเราค่ะ ให้มันใสสะอาดเนาะ ลองไปชะล้างพลังงานของตัวเองอะค่ะ ให้มัน ใสสะอาดนะคะ ให้ตัวเองแบบมีความเย็นอะ ให้ร่างกายเรามันเย็น ให้ชีวิตเราอะค่ะ มันมีพลังงานดีๆนะคะ ใสสะอาดบริสุทธิ์ในจิตใจนะคะ เพราะว่าคุณสามารถที่จะ อยู่ในที่ที่คุณต้องการ เป็นในสิ่งที่คุณต้องการเป็นนะคะ อยู่กับคนที่คุณต้องการอยู่ แล้วก็รักกับคนที่คุณต้องการรักอะค่ะ แล้วก็รักกับคนที่อยากที่จะมอบความรักดีๆให้กับคุณอะเนี่ย คุณสามารถทำได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ Oracle อยากที่จะแนะนำนะคะ เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ รายละเอียดที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตาม แล้วก็ว่างๆ คอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ชาวธาตุน้ำ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ